น่าจะเรียก พิมพ์สังฆติอีกฝ่ายหนึ่งก็น่าจะเรียกพิมพ์เกศบัวตูมสั้นๆเล็กๆบางทีคนที่ไม่เคยเห็นก็บอกไม่แท้นี้น่ารู้นะน่ารู้น่าเรียนเพราะว่า เราอาจจะไปเจอที่ ถ้าภาษาเสียงเขาเรียกฟลุกอ๋อถ้าเกศบัวตูม
อันนี้ล้านหนึ่งเกตประตู
อันนี้ล้านหนึ่งเกศบัวตูมก็ต้อง2 ล้านนี่ราคาจริงต้อง3 ล้านกว่าเกศดีๆ
สังเกตบางอย่างนะ
ไม่งั้นเขาจะเรียกรวมกันได้ไงละติตูม
ใช่ครับผงสุพรรณพิมพ์ใหญ่ครับ
ครับ
ท่านถามว่าด้านหลังองค์พระถ้าเป็นลายมือนี่จะชัวร์ไหมครับว่าแท้พระสมเด็จเนี่ยครับท่านอาจจะหมายถึงสมเด็จวัดระฆังหรือบางผม แกะจากบล็อกหลายๆบล็อกหรือว่ามีแม่พิมพ์ไปกดบล็อก อีกทีหนึ่งเพื่อมาทำพระครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็อยู่ที่ร้านท่านอาจารย์สมานครับที่พันทิพย์งามวงวานชั้น3นะครับ และวันนี้ผมก็อยู่กับท่านอาจารย์สมานนะครับท่านอาจารย์สมานเป็นอุปนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับและเป็นกรรมการตัดสินพระเบญจภาคีนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณตึกสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านครับ
ก็สังฆติเรามีหูไปแล้วหรือหูช้างไปแล้วแล้วก็ไม่มีหูไปแล้ววันนี้เหลืออะไรนะครับทำไม
ครับครับ ครับ ที่เหลือวันนี้ที่จะมาคุยกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยคุณตึก
ครับ
คือ เป็นพระที่ เป็นพิมพ์ที่เขาเรียกกันพระองค์เดียวเรียกได้สองชื่อนะครับเนื่องจาก เมื่อ รุ่นเก่าสมัยเมื่อสัก10 กว่าปี20 กว่าปีที่แล้วนะครับก็มีการประกวดพระตัดสินพระกันนะครับ ก็มีข้อถกเถียงกันว่าพระองค์นี้เนี่ย น่าจะเรียก พิมพ์สังฆติ
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งก็น่าจะเรียกพิมพ์เกศบัวตูม นะครับก็ ตกลงกันก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เรียกว่า สังฆติ
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งก็เรียกว่าเกศบัวตูม ก็เลยเอาอย่างนี้ตกลงกันว่าเรารวมกันดีกว่า
เรารู้เลย
นะครับ รวมกันเลยเพราะว่าพระในองค์เดียวเนี่ยมีทั้งคล้ายเกศบัวตูมและคล้ายพิมพ์สังฆติก็เลยเรียกกันว่าพิมพ์ฏิตูม
ก็คือ
นะครับ
ที่บางคนเขาจะเรียกเป็นเกศบัวตูมเพราะว่า เขานึกว่าเป็นเกศบัวตูมเลยหรือ
เขานึกว่าเป็นเกศบัวตูมเพราะว่าท่อนแขนของพระองค์นี้ลำแขนเนี่ยนะครับ ลำแขนทั้งสองข้างและมือเนี่ยเหมือนเกศบัวตูมคือแขนหักศอกนั่นเองนะครับเหมือนเกศบัวตูมแต่ว่าเหมือนสังฆติก็เหมือนสังฆติคือ มีเส้นสังฆาฏิที่ชัดเจนคุณตึกนะ
ครับผม
และก็อีกอย่างหนึ่งเกศยาวเหมือนสังฆาฏิ
อ๋อสังฆาฏิส่วนใหญ่จะเกศยาว
ใช่เกศยาวไป
ที่เราเคยพูดไปแล้ว
ใช่ใช่
ทั้งมีหูทั้งไม่มีหู
เกศยาวไปถึงซุ้มจรดซุ้มแล้วก็ไม่มีเส้นแซม
ครับ
นะครับถ้าเป็นพิมพ์เกศบัวตูมจะมีเส้นแซมถ้าพิมพ์ฏิตูมจะไม่มีเส้นแซม นะครับแล้วก็องค์พระเนี่ยเท่าที่ผม ได้เคยเช่าแล้วก็ไปตัดสิน จะเล็กกว่า พระ ทั้งเกศบัวตูมทั้งพิมพ์สังฆาฏินะครับจะเล็กกว่า
อ๋ออันนี้คือ ขนาดสี่เหลี่ยมรอบๆจะเล็กกว่าครับ
สี่เหลี่ยม จะเล็กกว่าจะเล็กกว่า จะเล็กกว่ากันประมาณ2 มิล
2 มิลก็เยอะแล้วนะครับ
2 มิลก็เยอะครับ
<laughs> ปกติมิลเดียวก็
นะฮะ ครับครับ
นี่
ประมาณบางองค์ถึง2 มิลบางองค์ก็มิลหนึ่งมิลกว่า
เอา ถ้าเล็กสำหรับพิมพ์นี้ถ้าเทียบกับพิมพ์เจดีย์ครับองค์จะอันไหนใหญ่เล็กกว่ากันครับ
เจดีย์ใหญ่กว่าครับ
โหพิมพ์นี้ก็คือเล็กมากเล็กกว่าเจดีย์ครับ
เล็กครับสั้นๆเล็กๆบางทีคนที่ไม่เคยเห็นก็บอกไม่แท้นะไม่แท้
<laughs>
แต่ผมเคยซื้อแล้วก็เคยตัดสิน ก็บอกว่าแท้ครับแท้ครับนะครับนะฮะครับ
แต่ว่าวันนี้น่าเสียดายไม่มีองค์จริงให้ดูได้รู้ว่าเล็กขนาดไหน
ครับครับไม่มีองค์จริงเพราะองค์จริงได้ ขายไปแล้วนะครับ
<laughs> ครับเดี๋ยวขอเชิญ
ขายไปแล้ว เดี๋ยวมีโอกาสก็อาจจะยืมเข้ามาดูนะครับยืมเข้ามาเสนอเดี๋ยวยังไม่จบบางขุนพรหมเดี๋ยวจะยืมท่านมานะครับยืมพระองค์นี้มานี่ครับ
อ่า ครับผม
นี่ครับพระองค์นี้
อันนี้เป็นของท่านอาจารย์เองนะครับ
ถ้าผมได้ปล่อยไปนะครับ
ปล่อยไปแล้วแต่ว่าท่านอาจารย์ จะลองไปขอยืมมาให้ท่านผู้ชมดู
ใช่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 พิมพ์ฏิตูมนะครับนะครับ
<laughs> ครับ ครับผม
นะครับ
เดี๋ยวนี้ก็ เรามีรูปที่สำหรับพิมพ์นี้มาให้ท่านอาจารย์ชี้ดูเลยครับเพราะว่า
ครับผม
ทำไมถึงเรียกว่าฏิตูมครับทั้งสังฆาฏิทั้งเกศบัวตูม
ครับ
มารวมกันอยู่ในองค์เดียวได้ยังไงครับ
ใช่เพราะพระพิมพ์นี้น่ารู้นะน่ารู้น่าเรียนเพราะว่า เราอาจจะไปเจอที่ ถ้าภาษาเสียงเขาเรียกฟลุกนะ
ครับ
ซื้อพระฟลุกได้นะครับเพราะว่าเล็กแล้วก็พิมพ์ก็ ค่อนข้างจะหาดูยากนะครับ
อ๋อพิมพ์นี้หายากครับ
ถึงหายากมีน้อยมีน้อยครับมีน้อย
แต่ว่า ถามอาจารย์เรื่องราคาครับความนิยมอันนี้ก็จะรองลงมาจากสังฆาฏิไม่มีหู
ก็ลองหวานนิดเดียวเท่านั้นเองครับนิดเดียวไม่มากนะครับไม่มากครับ
ถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดสังฆาฏิไม่มีหูสักล้านหนึ่งถ้าเกิดเป็นฏิตูมประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็เรา600,000เอ้ยก็เรา700,000
ก็ประมาณ 30%
อ่าอ่า
ก็ไม่น้อยนะ
อ่าครับครับครับ
<laughs> ไม่นิดเนี่ย
ครับแต่ว่าอาจจะพบได้โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ นั่นก็คือซื้อฟลุกนั่นเองนะครับนะฮะหรือว่า
ครับผม บางท่านอาจจะเห็นว่าองค์เล็กๆก็ไม่น่าใช่สมเด็จมั้ง <laughs> ครับ
ไม่น่าใช่สมเด็จมันเล็กเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆแล้วแท้ใช่ด้วยนะครับ
แล้ว แล้วขนาดเล็กก็คือถ้าเป็นเกศบัวตูมขนาดจะใหญ่กว่าอยู่แล้วเพราะเกศบัวตูมจะเท่าพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมครับ
เกศบัวตูมก็ขนาดก็ จะใหญ่พอๆกับพิมพ์สังฆตินี่แหละครับ
อ๋อเกศบัวตูมพิมพ์เอาเป็นพระองค์เล็กเหรอครับ
ครับองค์ใหญ่ครับองค์ใหญ่ เกศบัวตูมมันมีสองแบบ
อ๋อ
มีสองแบบมีแบบใหญ่แบบเล็กครับครับ
อืม ครับผมเดี๋ยวขอเชิญท่านอาจารย์ชี้เลยดีกว่าว่าติตูมนี่เป็นยังไงครับผม
ได้ครับได้ครับได้ครับที่เรียกกันว่าเป็นฏิตูมเนี่ยเพราะพระพิมพ์นี้เนี่ยเป็นพระที่ จะคล้ายสังฆติ ไม่มีหูก็คล้าย
ครับ
จะคล้ายเกศบัวตูมก็คล้ายนะครับมันมีสองแบบอยู่ในองค์เดียวกันนะครับนะฮะก็ดูครับถ้าเป็นพิมพ์สังฆติไม่มีหู
ครับ ครับ
นะครับก็ จะมีเส้น นะครับ เส้นเป็นเส้นอัสนะโค้งอย่างนี้นะครับ
ชนะใช่ไหม
ถ้าเผื่อเป็นของสังฆติ ติตูมนะครับตรงนี้จริงๆแล้วตรงนี้เป็นเนื้อเกินนะไม่มีอะไรนะครับ
ถ้าเป็นองค์อื่นจะไม่มีใช่ไหม
ไม่มีนะจะเป็นแอ่งลงไปนะมีแอ่งลงไปนะ
อ๋อครับ
มีเป็นแอ่งลงไปนะครับแล้วก็ ที่จริงถ้าเป็นเกศบัวตูมก็จะมีเส้นแซม นะครับที่จะคล้ายเกศตรงนี้ก็จะมีเส้นแซมแล้วก็ฐาน
ครับผม
ของฐานคมขวานเนี่ย ฐานนี้เรียกฐานคมขวานถ้าเกศบัวตูมจะหนา
ครับ
นะจะหนามีเนื้อเต็มเลย แล้วก็มีเส้นเล็กๆเป็นสันแล้วก็มีเส้นอีกเส้นหนึ่งคือเส้นแซม นะครับ
ครับ
มีเส้นแซมเขาเรียกว่าเกศบัวตูมแต่ทีนี้ ที่เขาเรียกติตูมเพราะว่าอะไรเพราะว่าแขนคล้ายกับเกศบัวตูมนะ แล้วก็ แขนที่หักศอกนะคุณตึกนะ
ครับ
หักตอกนี่คล้ายกับเกศบัวตูมเลย
อ๋อเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสังฆติจะโค้งอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นะครับ จะโค้ง
อ่าไม่
แขนจะโค้งแขนจะไม่หักศอก
ครับ
นะครับแล้วก็ เส้นสังฆติจะชัดเจน เหมือนกันกับเส้นสังฆติ
ครับ
พิมพ์สังฆตินะครับก็เลยเรียกว่าติตูมแต่ว่า เกศบัวตูม เกศเขาจะยาวเกศเขาจะสั้นนะ
ไม่ชน
จะสั้น
ไม่ชนไม่ชนซุ้มใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นติตูมจะชนใช่ไหมครับ
ไม่ชนซุ้มไม่ชนซุ้มครับ ถ้าเป็นติตูมจะชนซุ้มเหมือนสังฆติเลย
ครับ ครับ
คล้ายกับสังฆติเนี่ยจะชนซุ้มนะครับแล้วองค์พระจะต้อและสั้นกว่า
ครับ หมายถึงว่าที่อาจารย์บอกว่าจะเล็กกว่าอยู่แล้ว
จะเล็กกว่า
เล็กกว่าเพราะข้างในก็ยิ่งสั้นลง
จะเล็กกว่า สั้นลงสั้นลงแล้วองค์สั้นๆครับองค์สั้นๆมองแล้วองค์สั้นๆ แค่ ความสูงของพิมพ์ติตูมนะ
<laughs> ครับ
คุณตึกนะ3 เซน
ส่วนใหญ่จะ3 เซน 2กันใช่ไหมที่เราเคยวัดกัน
3เซน 2 3เซน นะครับด้านกว้าง ประมาณ2เซนเท่านั้น
2 เซนนิดเดียวองค์นิดเดียว
นิดเดียวครับองค์เล็กครับองค์เล็ก
เล็กไหมล่ะ
อย่างดีถ้าตัดเกินก็ไม่เกินมิล
อันนี้จะเท่าพวกสมเด็จคะแนนอะไรพวกนั้นป่ะ <laughs> ที่เกือบ
เกือบเกือบนะเกือบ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 ก็คะแนนไม่มี
เกือบเท่าคะแนนเลยไหม
<laughs> คะแนนไม่มีครับไม่มี
ใช่หมายถึงว่ารุ่นหลังๆที่เขาบอกพระคะแนน
ไม่
พิมพ์คะแนน
มีคะแนนวัดระฆังไม่มีคะแนนครับไม่มีคะแนน นะครับดูฮะดูลำแขนของฏิตูมนะครับเขาจะกางออกเล็กน้อยนะครับแล้วมาสุดตรงนี้นะครับมาสุดที่ลำแขนท่อนบนทั้งสองข้างแล้วก็จะมีรอยต่อเหมือนกันทั้งหมดเลยพระเครื่องนะครับมีรอยต่อเป็นแขนหักศอกเขาเรียกเป็นแขนหักศอก
ครับ ครับ
นะครับคล้ายกับ พิมพ์เกศบัวตูมแต่ว่าเกศยาว
เออ
นะคุณตึกนะ
ที่ต่างจากเกรดบัวตูมก็คือเกรดยาว
เกศยาวเกศยาวไปถึงชนซุ้ม นะครับแล้วก็ตรงนี้ จะเป็นร่องลึกเหมือนกับ สังฆติ
อืม
นะครับเหมือนสังฆติ
แต่ว่าฐานอย่างฐานของขวานจะไม่เป็นแท่งเหมือนสังฆติพิมพ์อื่นใช่ไหม
ก็เป็นแท่ง เป็นแท่งเหมือนกัน
ไม่หมายถึงว่าจะไม่
อ๋อใช่ใช่ใช่
แบบเป็นสัน
เป็นสันคือไม่เป็นสัน
อันนี้คล้ายๆจะลาดขึ้นไปใช่ไหมครับ
คือ ไม่ลาดขึ้นไปตรงนี้ก็จะเป็นร่องเป็นลาดขึ้นไปนิดหน่อยเท่านั้นเอง
อืม
นะครับคือมีส่วนละไม้คล้ายคลึงมากก็สลับกันบางคนว่าสังฆติบางคนว่าเกศบัวตูมก็สลับกันอยู่เขาก็เลยเรียกทั้งสองอย่าง
อ๋อ
นะครับ
แต่ว่าพิมพ์นี้ไม่ใช่เกรดบัวตูม แน่นอน
ไม่ใช่เกศบัวตูมนะครับไม่ใช่เกศบัวตูมเป็น ฏิตูมเขาเรียกฏิตูม
อืม แล้วถ้าเป็นเกรดบัวตูมกับติตูมนี่ราคาต่างกันเยอะไหมครับ
เกศบัวตูมแพงกว่าครับ
แพงกว่าประมาณผมว่าน่าจะเยอะเลยเนาะ
ก็ 10-20% นะครับ 10-20%
อ๋อก็ไม่ถ้า10-20% ไม่ลองเป็นตัวเงินสมมติว่าพิมพ์นี้ล้านหนึ่ง
นะฮะ
เกรดบัวตูมจะสักเท่าไหร่ครับ
ก็800,000
เกรดบัวตูมถูกกว่าครับ
เอาถ้าเก็บบัวตูมใช่ไหมอ๋อถ้าเก็บบัวตูมอันนี้ล้านหนึ่งเก็บบัวตูมก็ต้อง2
ถ้าพิมพ์อันนี้ล้านหนึ่งเกรดบัวตูม
ล้านนี่
ก็นั่นเดี๋ยวเท่าตัวแล้วครับไม่ใช่ 10% ครับ
<laughs> ครับ ครับครับ
ไม่ใช่10%นะแพงกว่าเท่าตัว
ก็ 2 ล้านถ้านี้ล้านอันนั้นก็ต้อง2
ล้านหนึ่ง
ล้านนะครับต้อง2 ล้าน
ครับ เท่าตัวเลยครับเยอะนะ
ครับ ครับ <laughs> ครับ
อ๋อเผื่อท่านบางท่านไม่รู้มีคน
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นั่นเรากะเอานะอันนี้เป็นตัวอย่างนะ
ตัวอย่างครับตัวอย่างแต่จริงๆไม่ได้ล้านหนึ่งครับ
ถ้า อ้าวไม่ใช่ราคาจริงต้อง3 ล้านกว่า
จะอันนี้หมายถึงว่ากะให้ประเมินเอาครับ
ครับ ครับ3 ล้านกว่าสังฆติก็4 ล้านกว่าสวยๆฮะ
โหถ้าคนอยู่ดีไปบอกว่าอันนี้เป็นเกียรติบัวตูมขายได้ ราคาเพิ่มเท่าตัวเลยครับ
ใช่ใช่เพิ่มเท่าตัวใช่ใช่ใช่
โอ้ถ้านี่ท่านผู้ชม
ใช่
ดูไว้แล้วก็จำไว้ดีเพราะว่ามันไม่ใช่เกศบัวตูมนะเผื่
ฮ่าฮ่าฮ่า
อมีคนบอกเอาเป็นเกศบัวตูมมาขายท่านราคาแพงๆอย่างนี้ไม่ได้
ครับครับ บางท่านก็เรียกว่าสังฆติแขนหักศอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ในวงการจริงๆแล้วเขาก็เรียก
อ๋อ
ติตูม
ตีตูม
ฏิตูมเป็นฏิตูมให้ดูนะครับให้ดูเทียบกันไว้นะครับ เทียบกันไว้เผื่อได้มานะจะได้เรียกถูกต้องนะครับรายละเอียดก็มีไม่มากครับมีอยู่แค่นี้
ครับ แล้ว เมื่อกี้เราพูดถึงสังฆาฏิ ช่องแขนลึกอันนี้ลึกไหมครับ
ลึกครับลึกครับเหมือนกันเหมือนกัน
ลึกเท่ากันไหมครับ เหมือนกันอีกแล้วครับ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน คุณตึกตอบถามดีแล้วฮะถามดีบางทีผมก็ พูดเลยไปนะครับเหมือนกันครับ เหมือนกันทางด้าน
ซ้ายองค์พระ
ซ้ายองค์พระนะครับลึกดูสิดูสิท่านผู้ชม
ลึกใช่ไหม
ดูฮะลึก
อันนี้คือเป็นลักษณะเด่นของสังฆาฏิเลยทั้งสามพิมพ์
เป็นลักษณะเด่นของสังฆาฏิเลยและทางด้านขวาก็จะมีเนื้อหนุนขึ้นมา
ตื้นกว่าข้าง
และวงแขนก็จะต่อจากหัวไหล่ลงมา
ครับ
เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เหมือนกันทางนี้ตื้นทางนี้ลึกนี่ตื้นนี่ลึก
แล้วเท่าที่ท่านอาจารย์เห็นพระพิมพ์เนี้ยครับจะลึกเหมือนสังฆาฏิพวกพิมพ์ มีหูไม่มีหูไหมครับลักษณะองค์พระที่
ลักษณะองค์พระจะ
การแกะพิมพ์ลึกไหมครับ
สังฆาฏิจะลึกกว่า
อันนี้จะไม่ลึกเท่า
ครับครับ
มีหูไม่มีหูครับ
กึ่งกึ่งอันนี้กึ่งกึ่งนะกึ่ง
ครับ ครับ
กึ่งกึ่งอันนี้อาจจะเป็นสีขาวอาจจะดูตื้นนะครับเพราะมัน
ครับ
ภาพนี้อาจจะเบลอไปหน่อยไม่คมชัดมากนะครับ
พวก
นะ
สีน้ำตาลนี้คือคราบกุใช่ไหม
นี่ครับกุ ครับกุ
อันนี้คือคราบและคราบน้ำตาลครับ
เขาเรียกคราบน้ำตาลนะครับทางเมนคล้ายๆทางเมครับคราบน้ำตาลของบางขุนพรหมจะเป็นสี สีอ่อนสีเข้มไม่แน่
ครับ
ไม่แน่ ไม่แน่แล้วแต่บางองค์ก็สีอ่อนอมเหลืองบางองค์ก็อมดำหน่อย
อืม
คล้ายกับน้ำตาลไหม
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นพิมพ์นี้ พระจะเอียงไปซ้ายหรือขวาอะไรไหมครับ
พระก็เอียงนิดหน่อยครับเอียงนิดหน่อยนะฮะจะเอียงตรงลำตัวจะเอียงเหมือนสังกตินะครับจะ
ไม่ อ๋อ เอียงไปด้านนู้นนะครับ
เอียงอย่างนี้ นะครับทางนี้ก็จะโค้งอย่างนี้
อ๋อครับ
นะครับเหมือนก็โอนไปอย่างนี้
โอ้พิมพ์นี้จะเอียงกันหมดเลยครับ
จะเอียงหมดนะครับเอียงหมดครับสองข้างไม่เท่ากันนะครับไม่เท่ากัน
<laughs> ครับผม
ครับพอสังเกตได้เห็นนิดๆเห็นนิดๆครับฐานนี่ยังคล้ายเกศบัวตูมเลย
ครับ
นะครับแต่ว่าเกศบัวตูมตรงนี้เนื้อก็จะเต็ม เป็นฐานคมเป็นฐานสิงห์
อืมครับ
นะเป็นฐานสิงห์ถ้าเผื่อเป็นพิมพ์สังฆาฏิเขาก็จะลึกลงไป นะครับลึกลงไปนี่ครับนี่ครับ
อ่า อ๋อมีลึกลงไป
รอยลึกลึกลงไปไม่มีฐานสิงห์แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ
ครับ
ที่จริงเขาถ้าเผื่อเป็นเกศบัวตูมตรงนี้ฐานจะยกสูงขึ้นมานะเป็นสันยกสูงขึ้นมาเดี๋ยววันหลังจะเทียบให้ดูอีกทีหนึ่งนะ
ครับ ครับ
ครับเนี่ยจะยกสูงขึ้นมา นะครับแล้วก็มีเส้นแซมตรงนี้มีเส้นแซมตรงนี้ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมเห็นไหมครับนี่ครับเนี่ยที่ผมว่าฐานคมขวานที่เนื้อเต็มนี่นะครับ นี่เห็นไหมเป็นขาโต๊ะนี่ครับเป็นขาโต๊ะแล้วฐานจะสูง
ครับ
อันนี้ฐานจะต่ำเห็นไหมคุณตึก
ครับผม
นะฐานจะต่ำ แล้วพอเลยฐานคมขวานขึ้นมาก็จะมีเส้น
อ๋อแล้วมีเส้นด้วยใช่ใช่
มีเส้นซอเส้นแซม นะครับพอมาฐานชั้นบนนะครับ ก็จะเป็นฐานเป็นสันขึ้นมานะครับเป็นสันขึ้นมาแล้วก็มีเส้นเวียนเป็นเส้นอาสนะ
ครับ
เวียนวนอย่างนี้ตรงนี้จะเป็นร่องลึก นะครับเกศบัวตูม คล้ายกันนะครับดูนะฮะคล้ายกันมาก
เพราะมีสังฆาฏิเหมือนกันด้วย
ใช่มีสังฆาฏิเหมือนกันด้วยนะครับคล้ายกัน
อ๋อแต่ว่าอันนี้จะมีหูและมีหูไหมครับ
มีหูไม่มี
ไม่มีครับ
และเกศยาว
นี่เกตแค่นี้เองใช่ไหมครับ
เกศแค่นี้ครับเกศแค่นี้เองเกศแค่นี้เองตรงนี้ก็ไม่เหมือนแล้วครับตรงนี้นะ
แต่ดูเหมือน
เส้นแซม
ครอบแก้วเขาจะใหญ่กว่าไหมครับ
เกศบัวตูมใหญ่กว่าใช่สังฆาฏิจะเล็กกว่า
ครับ
นะครับ
แล้ว พื้น พื้นในพื้นนอกนี้
อ๋อพื้นในพื้นนอกก็ ถ้าเกศบัวตูมข้างในดูแล้วจะสูงกว่าเล็กน้อย
เล็กน้อยคือไม่ได้ชัดและถ้าเป็นอันนี้ครับ
อันนี้ก็ข้างในจะต่ำกว่าเล็กน้อยครับ
ถ้าเป็นติตูม อ๋อเป็นสูงกับต่
ครับสูงก็ต่ำนี่ครับดูนะฮะคล้ายกันมากนะครับ
ำครับ
แทบจะมองไม่ออกเลยว่าเป็น พิมพ์เกศบัวตูมอันนี้เกศบัวตูมอันนี้สังฆาฏิ
ต้องสังเกตดีๆครับ
ต้องสังเกตดีๆ
<laughs> สังเกตบางอย่างนะ
ไม่งั้นเขาจะเรียกรวมกันได้ไงละติตูม
ใช่ครับ เมื่อกี้ท่านอาจารย์สมานบอกถ้ามีสภาพเหมือนติตูมเหมือนอย่างในรูปนี่ก็ถ้ามาที่ร้านท่านอาจารย์ให้ราคาเลยเป็น2,500,000
2,500,000ครับครับ
<laughs> ถ้าท่านมีก็ลองเอามาดูก็ได้ครับแท้ไม่แท้ท่านอาจารย์ก็ดูให้ฟรีอยู่แล้ว
ดูให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ
ถ้าแท้เราท่านก็ได้ไปเลย 2,500,000
ครับ2,500,000ได้ไปเลย ลงหมายเลขบัญชีก็ ส่งเลยนะครับโอนเลยครับ2,500,000ครับ
สรุปก็คือพิมพ์นี้จะไม่เหมือนกับสังฆาฏิพิมพ์อื่นก็คือพิมพ์อื่นจะเป็นคล้ายๆเป็นเดินเส้นจะลึกใช่ไหม
เดินเลยเดินเลย
พิมพ์นี้จะไม่เหมือนเดินเส้นจะไม่ได้ลึกเหมือนสังฆติ
ครับครับ
พิมพ์มีหูไม่มีหู ลักษณะ อะไรฐานก็จะเลยจะไปคล้ายกับเกศบัวตูม
เกศบัวตูมคล้ายกันแต่ว่าไม่มีเส้นแซม
ครับผม
นะไม่มีเส้นแซม
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นติตูม คล้ายๆอะไรเสียนเขาเรียกอะไรเกตนะ
เกศจะยาวถึงซุ้มตลอดซุ้ม
เกตท่านจะยาวถึงซุ้มนะถ้าเกิดเป็นเกศบัวตูมยังไม่ถึง
แต่แขนที่เหมือนก็คือแขนหักศอก
แขนหักศอกท่านก็จำ
นะครับ แต่ว่าแขนหักศอกก็จริงแต่ว่ามีส่วนโค้งของแขนท่อนบนนะครับ
ครับ
ถ้าเผื่อเป็นเกศบัวตูมแขนก็จะทิ้งตรง นะครับทิ้งตรงกว่านะครับ
ครับผม จำรายละเอียดให้ดีเพราะว่าระหว่างสองพิมพ์นี้มันราคาห่างกันเท่าตัว
จำรายละเอียดให้ดี ครับ
<laughs> ต้องดูกันให้ดีนะครับ
ครับ ต้องดูอะไรดีเข้าครับ
วันนี้ผมเดี๋ยวตอบคำถามแรกครับท่านอาจารย์
ได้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 
ถามกันอาจารย์คำถามแรกก็คือท่านอาจารย์อยู่จะมาหาอาจารย์ได้เมื่อไหร่มีพระจะให้มาดูยังไงอะไรประมาณนี้
ครับครับผม
บางท่านก็มามีพระอยากให้ดูพระอยากให้ดูต้องตอบกันทุกทีท่านก็ถามมาทุกที
ครับ
ก็คือเรายินดีตอบนะครับก็คือ ที่ร้านท่านอาจารย์สมานอยู่ที่พันทิพย์งามวงวานชั้น3 ท่านอาจารย์จะอยู่วันอังคารศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์
<laughs> ครับ ครับ ครับ
เสาร์อาทิตย์ไหนที่มีงานประกวดท่านก็จะไม่อยู่
ครับ
และส่วนวันอังคารท่านอาจารย์ก็จะไปดูเซอร์พระประมาณบ่าย 2หรือบ่าย 3
ครับผม
ก็ต้องเข้าไปเซอร์พระที่สมาคมแล้ว
นะครับ
ถ้าวันอังคารท่านจะมาเจอท่านอาจารย์ก็ต้องมาเร็วหน่อย
เร็วหน่อยประมาณสัก
11 โมงเที่ยง
เที่ยงถึงบ่ายโมง
ครับผม แต่ว่า
11 โมงถึงบ่ายโมงครับครับ
ครับผม แต่ว่าถ้าท่านอาจารย์ไม่อยู่ท่านลืมบอกร้านปิดวันจันทร์1วัน
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ท่านมาวันอื่น ถึงไม่เจอท่านอาจารย์มีพระอะไรทุก อย่างอาร์ตที่คอยดูร้านให้ท่านอาจารย์อยู่ลูกชายท่านอาจารย์ ก็ยัง ดูให้ฟรีอยู่ดูให้ฟรีเหมือน
ดูให้ฟรีดูให้ฟรีครับ
หรือว่าท่านมีปุ๊บมาดูปุ๊บแท้อยากขายเอ้ยแพงไปอาร์ตยังดู
อืมอืม
เด็กๆหนุ่มๆอยู่จะซื้อไหวไหมอะไรเงี้ยถ้าเป็นร้านมาไหวไหมครับท่านอาจารย์ถ้าอาร์ตซื้อไหวไหมครับ
ไหวครับไหวครับไหวซื้อได้เลยซื้อได้เลย ซื้อได้เลยครับซ
อ๋อ ไม่ต้องกลัวท่านจะแพงยังไงถึงแม้ไม่เจอท่านอาจารย์ปุ๊บพระท่านแท้ปุ๊บทางร้านซื้อหมดนะครับ
ื้อหมดแล้วครับ
ไม่ว่าท่านอาจารย์จะอยู่หรือไม่อยู่
ซื้อได้เลย ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จชุดเบญจภาคีเหรียญเนื้อดินเนื้อผงวัดปากน้ำอะไรซื้อได้หมดนะครับทุกอย่างครับ
ทุกไม่จำเป็นต้องเป็นสมเด็จนะครับพระอะไรเอามาให้ที่ร้านดูได้หมดนะครับ
ครับ ได้ครับได้ครับ
ครับผมถ้าเกิด ทางร้านก็จะให้ราคาท่านไปท่านพอใจก็ขายไม่พอใจท่านก็ไม่ขายทางร้านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
ไม่ว่าอะไรครับไม่ว่าอะไรก็เป็นราคาที่มาตรฐานแล้วนะครับ เป็นมาตรฐานแล้วเราให้แบบราคาที่มาตรฐานนะครับ
หรือบางท่านก็เอาพระมาให้ดูเสร็จปุ๊บอยากจะขอดูพระที่ตู้ก็ชอบองค์ไหนก็ขอดูได้ศึกษาความรู้อยากจะถามความรู้กับอาจารย์ที่ข้างหน้าร้านก็ได้นะครับ
ได้ครับ ครับ ได้ครับได้ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะ
ยินดียินดีต้อนรับทุกท่านครับ
สำหรับท่านที่ไม่สะดวกมาที่ร้านก็จะส่งรูปมาทาง LINE
นะฮะ
ID ก็คือ @art24 ใส่ ID ต้องมี at ก่อนนะครับ @art24 หรืออ่านว่า @art24 นะครับส่งแล้วก็ท่านแอดมาเป็นเพื่อนปุ๊บแล้วก็ส่งรูปมาได้เลยแล้วก็สอบถามเลยอย่างแท้ปุ๊บเราก็จะบอกท่านแท้
ครับ
หรือว่าท่านไม่แน่ใจท่านสะดวกเอามาให้ดูที่ร้านไหมถ้าท่านไม่สะดวกมาให้ดูที่ร้านเอ๊ะถ้าท่านอยู่ใกล้ๆเราก็จะไปดูให้
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดพระท่านแท้ตกลงราคากันปุ๊บ ท่านบอกโอเคแล้วท่านไม่สะดวกมาที่ร้านเราก็มีบริการไปหาท่านที่บ้านเลย
ไปหาที่บ้านครับถ้าแท้แล้วสวยราคาพอคุยกันได้นะครับ
ครับผม
ก็ไปครับก็ไป
ครับผมอันนี้ก็ บอกตอบท่านทุก คลิปนะครับท่านก็ถามมาทุกคลิป
<laughs> ครับ
ครับผม
ครับ
ต่อไปจะเป็นคำถามแรกนะครับ ท่านถามมาในตอน ผงสุพรรณพิมพ์ใหญ่ครับท่านถามว่าด้านหลังองค์พระถ้าเป็นลายมือนี่จะชัวร์ไหมครับว่าแท้
ครับ ลายนิ้วมือเนี่ยมันก็ต้องดูอีกนะว่าลายนิ้วมือของจริงหรือของปลอมของปลอมก็มีลายนิ้วมือ นะครับแต่ว่าลายของนิ้วมือเนี่ยไม่เหมือนกันระหว่างของจริงกับของปลอมนะครับลายมือของฤาษีที่กด เป็น ที่กดหลังพระผงสุพรรณเป็นมหัศจรรย์ยิ่งนักนะครับทุกองค์ลายเหมือนกันหมด
ครับ ครับ
นะครับ
คือเป็นลายนิ้วมือคนเดียวเหมือนกันหมดเลย
คนเดียวครับเหมือนกันหมดเลย
แล้วเป็นลายสมมติว่าอยู่ตรงก้นหอยก็จะเป็นก้นหอยทุกองค์เลยอย่างเงี้ย
จริงๆก้นหอย โดยว่า
ทุกองค์เลย
ตั้งแต่ก้นหอยจนถึงปลายเลยปลายองค์นะครับ
ครับผมก็จะเป็นเหมือนกันทุกองค์เลยอย่างนี้เลย
เหมือนกันทุกองค์ครับ
โอ้อัศจรรย์ผมยังไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ
ครับ เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อนะครับไม่น่าเชื่อ
ท่านก็ต้องไปจำลายมือนี้ให้ได้
ใช่ต้องจำลายมือนี้ให้ได้เดี๋ยวติดตามรายการผมไปแล้วกัน
อ๋อเดี๋ยว
ผมกะว่าเดี๋ยวจะจบ
บางขุนพรหม
จบบางขุนพรหม
เพราะเกศโยเราทำไปแล้ว
ก็
เกศโยสามพิมพ์แล้ว
วัดระฆังทำแล้ว
ต่อไปท่านอาจารย์จะทำเป็นเบญจภาคีเลย
ชุดเบญจภาคีเลย
เป็นทุกพิมพ์เลยของเบญจภาคีเลย
นะครับ ทุกพิมพ์เลยก็ ชุดเบญจภาคีจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุยสักนิดหนึ่งนะครับชุดเบญจภาคีจริงๆมีชุดใหญ่
ครับ
ชุดใหญ่ก็คือสมเด็จ
เป็นพิมพ์ใหญ่
วัดระฆังพิมพ์ใหญ่
ครับ
นะครับหรือบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ นะครับอันนั้นเป็นชุดใหญ่
อ๋อบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ก็อยู่ในชุดใหญ่ใช่ไหม
ก็ได้ วัดเกศชโย7ชั้นก็ได้ นะครับเรียกว่าอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งของ3วัดนะครับนะคุณตึกนะ
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็ลองลงมาก็เป็นนางพญาพิมพ์เขาโค้ง
อันนี้คือพิมพ์เดียวที่นับอยู่ในชุดใหญ่
ใช่ใช่
ครับผม
ซุ้มกอ
ซุ้มกอนี่เป็นพิมพ์
มีกระหนกและไม่มีกระหนก
อ๋อไม่ทั้งมีกระหนกไม่มีกระหนกอยู่ในชุดใหญ่หมดเลย
ชุดใหญ่ครับครับ แล้วก็
และ ผงสุพรรณ
ผ
พระรอดนะครับ
งสุพรรณ กับพระรอดผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่
พิมพ์เดียว
พิมพ์เดียว
แล้วก็พระรอดเป็น
พระรอดพิมพ์ใหญ่
อ๋อมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เดียวเหมือนกันครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยว
นี่คือชุดใหญ่พอชุดเล็กลงมาเดี๋ยวก็ ค่อยบอกวันหลัง
เราก็ทยอยทำให้ท่านดูทีละพิมพ์แล้ว
นะครับ ทยอยทำให้ดูนะครับ
ครับผม
ดูทั้งข้างดูทั้งหน้าดูทั้งหลังว่าลายมือเป็นยังไงข้างหลังสมเด็จด้านข้างเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับจะมีเวลาถ้าเราทำ5องค์ชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดใหญ่ก่อนนะ
ครับ ครับผม ครับ
ครับ
ได้ครับท่านผู้ชมก็คอยติดตามนะครับ
ครับ
<laughs> เพราะว่าเนี่ยอาจารย์เกิดนะเพราะว่า
คอยติดตาม
อย่างบางขุนพรหมเราก็เหลือแค่ พิมพ์ฐานคู่
นะฮะ
ปกโพแล้วก็ขาโต๊ะสันสิงห์
คาถฐานสิงห์เป็นพิมพ์พิเศษ
หลักๆก็จะครับผม ครับผมก็อีกไม่กี่คลิปก็จะหมดบางขุนพรหมแล้วก็ท่านก็ได้ดูเบญจภาคีต่อเลย
ครับ ครับผม
อันนี้ท่านถามว่าถามท่านครับสมเด็จพระสมเด็จเนี่ยครับท่านอาจจะหมายถึงสมเด็จวัดระฆังหรือบางผมแกะจากบล็อกหลายๆบล็อกหรือว่ามีแม่พิมพ์ไปกดบล็อกอีกทีหนึ่งเพื่อมาทำพระครับ
โอ้ บางท่าน ก็ สันนิษฐานนะครับเป็นข้อสันนิษฐานนะครับไอ้เรื่องจริงเราไม่มีใครรู้จริงนะเพราะว่า
ครับ ครับ
บล็อกได้ถูกทำลายไปแล้วนะครับ
ครับผม
ท่าน ได้ความตามประวัตินะฮะ
ครับ
ท่านว่าได้ทำลายหรือทิ้งไปหรือว่าสึกลงไปผมว่าน่าจะสึกมากกว่านะครับนะฮะ
ครับ
ก็ตามความคิดของผมนะครับผมว่าแกะแต่ละพิมพ์แกะขึ้นมาครับ ที่ผม ได้บอกกับท่านผู้ชมหรือ แฟนๆรายการว่า มี4แบบมี4 พิมพ์แต่ว่าทั้ง4พิมพ์มีความละม้ายคล้ายคลึงกันเพราะว่าคนแกะ
อ่า
เป็นคนคนเดียวคือนายเทศเป็นผู้แกะนะครับแกะแม่พิมพ์ พิมพ์1พิมพ์2พิมพ์3พิมพ์4 นะครับซึ่งคล้ายๆกันนะครับ
ครับ ครับผมก็คือท่านอาจารย์ก็จะสรุปให้ว่าคือเป็นคนแกะแม่พิมพ์ทั้งหมดไม่มีแบบเป็นแม่พิมพ์หลักเป็นพระแล้วก็ไปปั๊มทำแม่พิมพ์ไม่
ครับ ทั้งหมด เพราะว่าอะไรเหตุผลของกับผมก็คือ
อ่า
การถอดเนี่ยถ้าเราปั๊มถอดแม่พิมพ์เนี่ยความคมชัดก็จะไม่มี
อ่าครับ
นะฮะแล้วก็เส้นบังคับพิมพ์ก็จะไม่คมชัดนะครับ
อืมถ้าแกะจะคมชัดกว่า
ถ้าแกะออกมาแล้วพิมพ์แต่ละบล็อกเนี่ย
อ่า
เส้นบังคับพิมพ์ก็จะคม
อืมครับผม
ชัดเจนนะครับ การตัดสินใจซื้อเนี่ยนอกจากดูเนื้อดูพิมพ์แล้วยังต้องดูเส้นบังคับพิมพ์ด้วยว่าคมหรือไม่คม
อืมถ้าไม่คม
นะครับ
จะเป็นยัง
ถ้าไม่คมก็หมายความว่าพระถอดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
อ๋อ เส้นก็เริ่มไม่คมแล้ว
เริ่มไม่คมแล้วครับ อันนี้เป็นหลักการดูเลยหลักการดูที่จะจ่ายเงินนะครับที่จะจ่ายเงินครับ
อ่าครับผมว่า
ก็ว่า ทำไมถึงคล้ายกันครับ เพราะว่าเราเนี่ยเคยพูดแล้วว่าเรา คนเราเนี่ย แม้แต่เขียนหนังสือเนี่ยกอไก่ตัวหนึ่งถ้าคุณเขียน3ครั้งก็ไม่เหมือนกันทั้ง3ครั้ง
ครับ
4ครั้งก็ไม่เหมือนกันทั้ง4ครั้ง
ไม่
นะครับลองดูว่าผมพูดไปถูกหรือผิด
อ่าครับผม
นะครับ นะฮะ
<laughs> ต้องขอบคุณท่านอาจารย์สมานนะครับวันนี้
ครับครับ อันนี้สวัสดีครับอันนี้เป็นความคิดส่วนตัว
อ๋อ อ๋ออ๋อได้ได้
นะครับเป็นความคิดส่วนตัวต้องขอโทษนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับอันนี้เราไม่ได้เป็นแบบ คือยังไงเป็นความคิดของท่านอาจารย์อันนี้ไปท่านผู้ชมถามมาเราก็ตอบท่านผู้ชมไปเพราะท่านผู้ชมถามอาจารย์มาท่านอาจารย์ตอบในทางที่กันส่วน
เป็นความคิดของผม ต่อไป ครับ
ท่านผู้ชมจะว่ายังไงก็ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณ
ตึกตองดู
วิจารณญาณกันอีกทีหนึ่ง
ตึกตองดูครับ
ว่ามันจะมันควรจะเป็นยังไงหน้าอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
ศึกษาข้อมูลจากหลายๆด้าน
ต้องมีเหตุมีผลนะครับต้องแล้วแต่เหตุผล
อ่า ศึกษาข้อมูลจากหลายๆด้านแล้วก็ลองใช้
ได้ครับได้ครับ
วิจารณญาณของท่านดู
แล้วถามอะไรอีกมีถามอะไรอีก
ว่ามันควรจะเป็นแบบไหน เอาหมดแล้วครับสำหรับวันนี้
อ๋อ หมดแล้วหมดแล้วครับ
เอาวันนี้เราขอขอบคุณท่านอาจารย์นะครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
แล้วขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้ทุกข์
มาจากโควิด
โควิดด้วย <laughs> ครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ
ครับ